สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้ มีรายการวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑสุบรรณพัฒน์นะครับร้อยปีลาภยศบารมีนะครับ เป็นรายการที่สิบสามเนื้อบอลชุบทองลงยานะครับปีกชุบเงิน จำนวนจัดสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับหมายเลขสองหกห้า นะครับ ศิลปินผู้ออกแบบก็คืออาจารย์ณรงค์ชัยอุ่นใจนะครับดูแลการผลิตโดยโรงหล่อระทึกนะครับ นะครับองค์นี้เจ้าคุณพัฒน์นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เสกนะครับ อายุท่านร้อยปีนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นร้อยปีนะครับผม สวยงดงาม นะครับ นะครับองค์ก็เป็นองค์กายก็เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียว นะครับแล้วก็มี พญานาค เรียกว่าคุดยุดนาคนะครับผมปางนี้ สวยนะครับหมายเลขนัมเบอร์ก็จะอยู่ นะครับข้างล่างนี้ นะครับผมถ่ายไปแล้วล่ะอยู่บริเวณนี้นะ สองหกห้า นะครับ สวยงดงามให้ชมนิ่งๆอีกสองสองสามรอบนะครับ นี่หลวงพ่อพัดเจกนะครับรุ่นนี้ สวยงดงาม น่าใช้เป็นงานพุทธศิลปะนะครับ พุทธเทวศิลป์ที่สวยสดงดงามนะครับ ความละเอียดละอ่อน ของศิลปินผู้ออกแบบ นะครับเป็นงานที่ น่าสะสมนะครับสร้างก็ไม่เยอะ สร้างก็ไม่เยอะ นะครับ นะครับมาพร้อม ใบรับรองผลงาน กล่อง นะครับเป็นกล่องเดิมๆมานะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ